สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านค่ะ เมื่อคืนนี้นะคะ วันเสาร์ที่ 11 ที่ผ่านมานี้นะคะค่ะ ที่นครสวรรค์นะคะ น้องไรอัลนะคะ มีงานที่โกกพระนครสวรรค์นะคะ บรรยากาศนะคะ ที่น้องก่อนที่น้องจะขึ้นคอนเสิร์ตนะคะ มีฝนตกพรำค่ะ แต่ดูบรรยากาศนะคะ FC ของน้องแม่ๆนะคะ ก็ไม่เคยถอยนะคะ ยังนั่งรอน้องอยู่ตากฝนกางร่มรอน้องกันเลยนะคะ และยอมใจน้องเลยนะคะ น้องก็ขึ้นเวทีค่ะ ทั้งๆที่ฝนก็ตกนะคะ แต่น้องก็กางร่มเหมือนกันค่ะ น้องก็กางร่มนะคะ FC ของน้องแม่ๆก็นั่งกางร่มชมน้องอยู่บนเวทีด้วยเช่นกันค่ะ ใจสู้ทั้งลูกชายและแม่ๆเลยนะคะ น่ารักที่สุดเลยค่ะ น้องใจสู้และก็อดทนมากเลยนะคะ ยอมรับน้ำใจของน้องจริงๆค่ะ และยอมรับน้ำใจ FC ของน้องกันทุกคนเลยนะคะ ที่ไม่ยอมถอยกันเลยนะคะ และชื่นชมมากๆเลยละค่ะ น้องเต็มที่นะคะ ถึงแม้ว่าฝนจะตกขนาดไหน แต่ไม่เคยแผ่วนะคะ ด้วยพลังใจและพลังกายนะคะ ที่มอบให้กับ FC ของน้องแล้วน้องทุ่มเทจริงๆค่ะ ค่ะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ